ฮือฮาวอลเลย์บอลไทยเรียก 'นุศรา' คืนสังเวียนทีมชาติมีชื่อคัดอลป.2024 แฟนกีฬาวอลเลย์บอลเฮหลังเห็นชื่อมือเซตในตำนานของไทย ซาร่า นุศราต้อมคำติดโผเข้าแข่งขันคัดโอลิมปิก 2024 ที่โปแลนด์ หลังจากที่เว็บไซต์วอลเลย์บอลเวิลด์ได้ปล่อยรายชื่อ 25 คนสุดท้ายของทีมไทยเพื่อเข้าไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก Road to Paris Volleyball Qualifier เพื่อลงแข่งขันระหว่างวันที่ 16 24 กย 66 ประเทศโปแลนด์ ปรากฏว่ารายชื่อของทีมไทยนั้นมีชื่อของมือเซตจอมเก๋า ซาร่า นุศราต้อมคำติด1ใน 25 คนด้วยทำเอาแฟนกีฬาลูกยางตื่นเต้นที่เห็นรายชื่อของนุศราต้อมคำอยู่ในโผทีชาติไทยอีกครั้ง สำหรับการแข่งขันคัดโอลิมปิก 2024 ไทยอยู่สาย C ร่วมสายกับโคลอมเบีย เยอรมนี อิตาลี โปแลนด์ สโลวีเนีย เกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกานัดแรกในวันที่ 16 กย 2566 ไทยจะพบกับเยอรมนีมืออันดับ 13 โลกเวลา 14:30 น.เวลาท้องถิ่น วันที่ 17 กย ไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลา 14:30 น.วันที่ 19 กย 66 ไทยพบอิตาลีเวลา 14:30 น.วันที่ 20 กย 66 ไทยพบโปแลนด์เวลา 17:30 น.วันที่ 22 กย ไทยพบสโลวีเนียเวลา 20:30 น.วันที่ 23 กย 66 ไทยพบเกาหลีใต้เวลา 14:30 น.และวันที่ 24 กย ไทยพบโคลอมเบียเวลา 14:30 น.โดยจะคัดเอา2ทีมในแต่ละสายผ่านเข้าไปแข่งไปโอลิมปิก 2024 ปารีสเกม